ค่อยพูดค่อยจาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป่วยเล็กๆ น้อยๆ ต้องไปหาหมอไหมครับ
ควรครับควรไปหาหมอ
ไม่ต้องไปครับ ผมก็ป่วยอยู่
เออใช่ฮะใช่ผมรู้
ก็ถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆก็ให้ธรรมชาติมันบำบำบัดนอนเดี๋ยวก็หายครับ
ไม่ฮะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยควรรีบไปหาหมอเลยเผื่อมันจะเป็นเยอะขึ้น อย่างเงี้ยคุณไอแอ๊ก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 เนี่ยสักพักหลอดลมคุณระเบิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเลือดพุ่งออกจากปากเงี้ยผมก็ต้องมาตามเช็ดตามล้างอีก
ร่างกายเราเรารู้ตัวประเมินได้นะ แล้วก็ไอ้อะก็ต้องไปหาหมอไอ้พวกเนี้ยนะเปลืองทรัพยากรมากเลยอะไปทำไมอะเอาเวลาให้หมอเขาไปรักษาคนที่มีอาการโคม่าหนักกว่านี้ก่อนดีไหม
ก็เผื่อมันเป็นเรื่องใหญ่ไงคุณแบบใช้คุณก็มีเนี่ยประกงประกันใช้สิทธิ์สามสิบบาทคุณก็ไปศึกษาเอาสิ
เนี่ยเออะอะไรไปใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์เนี่ยแล้วแพทย์เขาเหนื่อยนะเว้ยแพทย์บุคลากรมันยิ่งไม่เพียงพออยู่เอ็ดเอ็ดเจ็บอ่อนๆแอดนิดหน่อยก็ไปหาไปหาหมอไปหาหมอ
มันเป็นหน้าที่เขาก็ต้องทำเขาเป็นหมอเขาก็ต้องดูแลคนไข้ มันก็ต้องเป็นหน้าที่เขาอยู่แล้ว
อะแล้วอะ รู้ว่าเป็นหน้าที่เขาแต่ว่าให้เขาเอาเวลาเนี่ย
เออ
ไปรักษาคนที่อาการหนักกว่าเราดีกว่าไหม
อะแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณไม่หนัก คุณอาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้ ถ้าคุณไม่ไปตรวจวันเนี้ย
ตัวกูกูรู้ว่ากูเป็นเบาๆกูก็อยู่นอนไปสิ
มึงจริงมึงน่าเป็นหมอนะไม่น่ามาเป็นคนไข้เป็นอะไรมึงน่าเป็นหมออะ
อะ แล้วก็ไปหาหมอแล้วก็ได้ยามาไอ้เฮียแล้วก็ดัดจริตไปหาหมอได้ยามา แดกได้สองวันที่เหลือยาหมดอายุ
ไม่คุณไปหาหมอไม่ดีไงคุณไปหาหมอดีๆเอกชนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จบตรวจก่อน
โอ้ย ไม่ว่ามึงจะไปหาเอกชนหรือรัฐบาลนะเขาให้ยามามึงก็ทิ้งไอสัตว์แดกได้สองวัน
เก็บผมกินจนหายหมดเลย
เก็บเก็บต่อไม่แดกแต่เก็บต่อเก็บในเก๊ะแล้วพอป่วยมาเปิดเก๊ะมาแล้วก็หมดอายุแล้วก็ทิ้งอยู่ดีนะไอ้เหี้ย
มันไม่เกี่ยว คุณก็ต้องรีบไปหาหมอเช็คสุขภาพตรวจสุขภาพประจำปีเอ่ยอะไรเอ่ยดูแลสุขภาพบ้าง
แล้วเดือดร้อนนะไอสัตว์ต้องพาแฟนไปต้องให้คนนู้นคนนี้พาไป
มันก็ไปคนเดียวจะไปทำไมหลายคนนะ
นี่มึงกูรู้มึงมีประกันพอมึงมีประกันมึงก็ต้องอยากใช้
อ้าว มันก็ต้องสิทธิ์ของผมอะผมก็ต้องใช้ไง
เออ นั่นไงมันเดือดร้อนเนี่ยเดือดร้อนทรัพยากรโลกเขาต้องผลิตยามาประเทศไทย
ผมจ่ายตังค์ผมก็ควรจะได้สิทธิ์การรักษาที่มันดีและมันถูกต้อง
ประเทศไทยเอายานำเข้ามารู้ไหมกี่บาท
ไม่รู้ผมไม่มีข้อมูล
เห็นแก่ตัวไง
เอาถ้าคุณขาขาดพวกนี้คุณคุณทำไงหาหาหมอไหม
หัวข้ออะไรมึงฟัง มึงฟัง
เจ็บออดออดแอดแอดเผื่อมึงเป็นเบาหวานนะมึงตัดขาเนี่ย
เออ อ่ะเอาเอาแอดแอดพ่อมึงตัดขาเลยไง
มึงจะทำยังไง
นี่คือตัดขาอ่อนแอดแอดเหรอ
ออดออดแอดแอดไง
อ่อนแอดแอดคือเป็นไข้
มันเริ่มจากมันเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ถ้าคุณดูแลสิ่งเล็ก ๆ ไม่ดีเนี่ยคุณก็ตายตาเตยคุณก็เริ่มเหลือง คุณก็รีบไปหาหมอ แวนเวิร์นเนี่ยเนี่ย
คนเรามันรู้
แลบลิ้นดิ ลิ้นคุณก็เหลืองเป็นฝ้า อย่างเงี้ย
คนเรามันรู้
คุณก็รีบไปหาหมอ เช็คสุขภาพก่อน
เดี๋ยวมึงมึงเอามึงพูดไปเขามือถือมึง
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะหมอ
คนเรามันรู้
หมอโทรมาตามบอกให้ไปเข้าคลินิกด่วนไอ้เหี้ย
คนเรามันรู้มันประเมินตัวเองได้ กูไม่มาแบบไปหาหมอ
ไม่ได้ ไม่ได้หรอก คุณเคยแบบเจอป่ะ เจอป่ะนี่เนี่ยเห็นนะเห็นนะเนี่ยเริ่ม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 ขึ้นนะ
เอาเป็นว่าผมรู้ว่าพวกคุณอะไปหาหมอกันแล้วเอาแล้วเอาแดกยาได้สองวันแล้วก็ไปเก็บในเก๊ะ
ไม่ต้องครับตรวจสุขภาพก่อนจบ
โอ้
ออดออดแอดรีบไปหาหมอเลยครับ
แดกยาให้ตับพังทำเฮียอะไร ธรรมชาติบำบัดรู้จักกันเปล่า
แม่ที่แดกเหล้าไม่เห็นพูดเลยตับเติมมึงก็พังเหมือนกัน
ก็ก็แดกเบียร์ให้แดกเบียร์ตับพังใช่ไหมแล้วจะแดกยาซ้ำเข้าไปทำไมล่ะ
สรุปต้องไปหาหมอครับ
ไม่ต้องไปหาหมอหรอกปัญญาอ่อนเนี่ยเจ็บอ่อนแอดไปใช้ประกันสังคมเดือดร้อนหมอเขา
เป็นสิวมึง